หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกมเกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ด sixnut เขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ด sixnut ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด sixnut มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักดิ sixnut นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ Happy New Year Welcome to มังกรนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับผมก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ดวงใครไม่ดีเปิดการ์ดไม่ดีนะครับ เอาเอาโยนมาให้ผมกด Subscribe ผมแล้วมันดวงคำว่าดวงไม่ดีของท่านนะครับ จะถูกโยนมาที่ผมนะครับผมแล้วก็เอาดวงผมไปนะครับผมเพราะผมเปิดได้ อาร์ เก้า แล้วนะครับ มาโอเค วันอ่าเมื่อวานผมอยู่ไม่ทันอัปเกรดนะไออัปเดตนะครับผม แปดสิบหก บวก Base of Triple Threat เอ่อ Base Hero เข้ามานะครับผมแล้วก็วันนี้มี แปดสิบ บวก player pick ครับผม แล้วก็มี แปดสิบห้า double upgrade คูณ สาม นะครับ ก็เอ่อในส่วนของ แปดสิบสามคูณสิบ เนี่ย ได้จากเราไปแล้วนะครับผม แต่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาแน่นอนสำหรับ แปดสิบสามคูณสิบ นะ โอเค อันนี้ แปดสิบห้า บวกใช้เป็น แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะครับผมมี Team of the Week ปะแปดสี่ สองตัว อ่ะ โอเค แปดสี่ ขายได้นะครับผม แล้วก็เมื่อวานเหมือนมี Winter Upgrade Wild Card หนึ่งร้อย แพ็คมาด้วยนะครับผม ก็เอามาไว้ย่อยโฟลเดอร์กันเลยทีเดียวนะ แปดสิบสาม Team of the Week หนึ่ง แล้วก็ แปดสิบสี่ นะครับผม สอง squad เดี๋ยวผมทำหมดเลยแล้วกัน มาจาก Daily Daily Login ใช่ปะ Daily Login ที่เขาทำกันน่ะเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมไออันนี้
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่
โอเค โอเคหวัดดีมาร์ทเพื่อน
ดีครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ได้แปดสี่คูณยี่สิบใครพลาด ใครพลาดก็ตามนั้นแหละ Daily ทั้งคู่ โอเค ไป เดี๋ยวเราเปิด แปดเจ็ดคูณสาม ก่อนนะครับผม แปดเจ็ดคูณสาม ก่อนนะครับ เกลืออีกใช่ ไม่ให้ sixnut เปิดอ่ะ มันเป็นอย่างนี้แหละ แปดเจ็ดคูณสาม ครับ แพ็คแรกครับ ของพี่กัปตันครับ ไม่มีแสงครับ แต่ตัวทองอาเจน เอทีลาวตาโล มาติเนสครับผม แปดเจ็ดครับผมมาครับพี่ใส่เสื้อทีมเนี้ยพี่เปิดไม่ได้อะไรดีๆเว้ยเชื่อผมเลย โอ้โห ปาเลเดสครับแปดแปดครับผม ได้โยได้โย มีซ้ำไหมโอ้โหไม่มีซ้ำแปดเจ็ดคู่ครับมาครับแปดสี่คูณยี่สิบ จาก Daily Login ครับผม มาแปดสี่คูณยี่สิบคาร์บอน โอ้โหไม่มีแสง เยอรมัน ซี ดี เอ็ม บาเยิร์น คิมมิชแปดเก้า สวย double walk ขอตึงๆขอตึงๆตึงๆหน่อย โอ้โหแปดเก้าโรดี้ โอ้
เนย์มาร์ไส้ใน
นี่มาเหรอโอ้โหไม่มีเลยเฮ้ยมีคอสติกว่ะ เอาละ ขอบคุณครับอันนี้ของวุ่นมีอะไร มี Team of the Week พี พี ด้วยถูกไหม โอ้ หนึ่งถึงสิบห้า ไปครับ วุ่นน้องชาย โอเค โอ้แปดเจ็ดคูณสามคามอน โอ้โห เยอรมัน ซี ดี เอ็ม บาเยิร์นมิวนิก โจชัว คิมมิช ยังไงแป๊บซี่ไอ้น้อง ใครเดิน โอ้โหปาเลเดสคนดีคนเดิมโอ้โห ไอ้เหี้ยปวดหัวเลย ปวดหัวเลย มาแปดสามคูณเจ็ดคาร์เว จัดไปน้อง เอเคนาโต้ โอ้โห ซี บี ป่ะลาป๊อกเอ้า อุ้ย ลีออนแปดเก้าโอ้โห double walk double walk โอ้เฮลิเคนเก้าสิบครับผม yes จัดมา คาราเว น้องชายขอยได้ขอยโดนเว้ยเอ็งคุณครูเอ็งคุณครู โอ้โหไม่มีแสง โอ้โหยาซอมมือ โอ้โหโกเบลแปดเจ็ดว่ะได้อยู่ เฮ้ย โบ บูดูบูดีเป็ดเป็ด โอ้ แปดแปดแปดเจ็ด โอ้ หือ หือ แปดสี่คูณยี่สิบครับแรโก player pack ครับผม ไปครับ ขอ inform ก็ยังดีโอ้โหไม่มีแสงเลยอะ เฮ้ย คนเดิมเลยเหรอ โกเบลว่ะเดี๋ยวมัน walk ว่ะ ยังไง ยังไง แบร์นาโดซิว่าแปดสิบแปด <laughs> inform ไหม inform inform เออมันต้องงี้ inform สองใบ เดี๋ยวนะโอ้ย ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ หนึ่ง of สาม year เอ้า year in review ว่ะ year in review ครับหนึ่ง of สามครับไปครับ ไปครับ ไปครับ จัดไปครับ Discord ครับผมไปเลยครับ โอ้โห แปดห้าแปดเจ็ดแปดหก โอ้โห ฮีน แปดห้าใครวะ ใครวะนะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ให้ดูก่อนเลยเหรอ โอ้โห แปดสี่คูณยี่สิบ แรโกเพียแพ้ครับ ของคุณริชแมนครับไปครับ คาร์บอยคาร์บอยโอ้โห โปแลนด์ไอทีโอ้โห double walk อ๋อ พี่ป๊อป เอาปากเจอไหม ยังไง เฮ้ยอาริซอนเบเกอร์แปดเก้าอ่ะ เออแปดเก้าแปดเก้า อันนี้ของใครเนี่ยช่องแชท บอกกูทีนี้ของใครเนี่ย อุ้ยเดเบเล่ว่ะ อุ้ยโอ้โห จัดมา ไม่มีข่าวเลย แปดสี่ก่อนแปดสี่ก่อน โอ้ เย้ย โอ้โห ใบกลางใครเนี่ย เมาคอม อ่าเมาคอมโอเค คาร์บอน คาร์บอนพี่คาร์บอน เปิดเลยครับเปิดเลยครับ <laughs> เฮ้ย มีไอคอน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  เทียโกซินวา already own ตัวนี้น่าจะเป็น ลาตาโล อ่าอีกตัวนึงขอดู เดบอลแปดแปด โอ้โหเบคแฮมดิสุดหล่อ เอาแปดห้าคูณสองก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป เอ่อผมต้องเปิดอะไรเนี่ย Yearly in Review เหรอแชท ใช่ปะ หุ้ยโบโบ ซี เอ็ม เดบลิตใครวะ โทนี่โค้ดโทนี่โค้ดใครอะ อะไร โอ้โห บูตากันโย โยโยโย เฮ้ย ตายแล้ว แทโมนี่ไม่ไม่ แทยอเรนตี้ดิ เออโอ้โหเยรีวิวกับโอ้ฮีโร่ไป ไปเว้ยคาราเวเว้ย ลุย ขอยได้ขอยโดนเว้ย เปิดฮีโร่ก่อน เออแปดเจ็ดแปดหก ใบกลาง โอ้โหแล้วพี่คีนเฮ้ย เฮ้ยตัวตัวขวาที่ประทีต ดูตัวนี้ก่อน โอ้โหจบแล้ว <laughs> โอ้โห ใบสุดท้ายที่ประทีตใครอะ แอเรียลใครวะ ใครวะ โอ้โห เอ้า แล้วมึงไม่ให้กูดูอ่ะมึงให้กูดูก็ดีโอ้โห เราเห็นหน้าจอเราเปิดแล้วเราก็ต้องปิดจอไปดินิสัย คุยไม่ก็อ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาโอเคโอเคเอาเปิดเย่รีวิวเปิด เปิด คัมอน โอ้โห แม่งดูแม่งลุ้น ไอ้แม็กซี่แบง ในดิสในดิสในดิสดิสห้องคอปพ็อกโอเคจัดไปน้อง แปดสี่คูณยี่สิบ คอปพ็อกลุย ได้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  สีสวยๆ เฮ้ยไอคอนไอคอน โอ้โหเหี้ยแสบตาอย่างวะนะ inform ว่ะ inform ว่ะ inform อ่ะน้อง แล้ว rate อะไรไข่วะนะ โอ้โหท่านชี้กว่า <laughs> ท่านได้มาจุติใน ไอ ดี ของคอปพ็อกแล้วยินดีด้วยครับผม อุ้ยโอ้โห ใครวะนะ มันคือใครอ่ะ